บ่แม่นบ่ได้ว่าให้เจ้าคั้นว่าอยากกินฝีมือปักไทยปักเชวะ
ซาวเกลือซื้อ เอาเว้ย
เท่บ่เคยลาน่ะ
ปักเชบ่
ใส่ปากเซ
อยู่อยู่อันตัวปักเซ่ได้บ่
อยู่ไส
บ่ลงเมืองใต้ค่ะเมืองโค้ง
อืม
เมืองโขงเอ้ยจุ
เมืองโค้งสีหนาเข้าพุ่นได้
สมพักเมืองโขงให้แซ่บเขาว่า
โอ้ โหยเนาะเฮ็ดมันยังมันแปลกๆได้นะ
แซ่บอยู่แต่บ่
ไปอีก
เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนี่ก็บ่คือบ่บ่คือเนาะเบิ่งทรง
บ่คือบ่คือ
อืมเบิ่งฟังทรงก็บ่คือดอกเพราะว่าบุญบ้านเฮานี่เริ่มแล้วมื้อนี้อะ
บ่คือได้ห่อข้าวต้มมันเพิ่นก็ห่อหมูเดียวกับหมูบุญเลยแหละ
มื้อบุญน่ะมื้อฮอมื้อบุญเลย
คันอยู่นี่อยู่พี่หันมืออื่นห่อเนาะมือมือฮื้อบุญ
เออแม่น
ต้มทันบ่จ้ะบัดนี้
เอาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหลายปานนั้น
ท่านไหนเบิดมือ
นะเฮ้ย
เพิ่นเฮ็ดหลายบ่
บ่ได้เฮ็ดได้
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหลายปานนี้แต่ว่า
แต่บัดนี้
พอเนาะ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดได้ได้เฮ็ดพอแต่ซ้ำว่าเฮาใส่บาตรอะเท่านั้นแหละ
อืม อืม
อันนี้เนาะ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานใหญ่หั้นนะ
หาหม้อหก
แต่ทั้งพุ่นนี่เพิ่นเฮ็ดบ่ได้เปลืองไดเพิ่นว่า
ตามนี้เนาะ
แม่นะ
เริ่มเข้าคนนี้อีก
เนาะ
ขาหมู
ฮะมื้อนี้เฮ็ดบุญน่ะขาหมูเว้ยเนาะเฮ็ดบุญน่ะขาหมู
ก็
ถ้าเป็น
แล้วว่ะ
เอาเป็น
พวกตู้ขาหมูนะ
เออเฮาน่ะแม่นปุกตุ๊บขาหมู
อาศีลตลาดแต่ก็เด้เขาบ่ได้เฮ็ดงานใหญ่เด้
อ่า
เขาบอกคนแบบเด็กน้อยซื่อๆ
เป็นตัวงัวตัวควายนี่บ่มีบ่
ท่านผู้เฮ็ดงานใหญ่ก็มี
แน่สามหลายบ่หลายปานใดสิล้างกว่า
คอยล่างซื้อใส่ตัวนี้แล้วกะ
มามาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาล้างผัก
เจ้าทล่างตัวนั้น
อยู่ทางหน้าแม่ตุ้ยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใบตองกาตากไว้อยู่เนาะทางอันพอน้องนิวกับพอสดินอามาเมื่อวานพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นล่างบ่คือไว้ใดคือว่าเปียกเนาะ
อ้าวเลยพักงามแท้ เปียกขึ้นสิ
อ่าแล้วก็มาตากบัดนี้มาตากแล้วก็จังจังเก็บเนาะสักหน่อย นี่ก็สิมาล้างผักพี่น้องเอ้ยเนาะล้างผักใส่เฮ็ดหยังไงเพิ่นว่านะขั้นสมบ่แม่ตุ้ยว่านะ
เห็ดผักดอง
ท่านสมพัก
เฮ็ดผักดองเนาะขั้นสมผักไว้กินอะหยังเมื่อ
ลูกดู
ปุกตูบอื่น <laughs> ห่อกระต้มอื่นเนาะ
เขาก็ต้มตอกกระปากเปื่อย
ถ้ามันเป็นท่าน
เป็นประท่านกะเมื่อบุญติ
เห็ดทันอยู่แต่ว่า
น้องเอ้ยเนาะมาพบมาพ่อกันอยู่ทางหน้าแม่ตุ้ยมันนี่เนาะ
มันหอดได้
ตักน้ำสิอีกตัวนี้
มากะเกียม
ล้างอีกน้ำหนึ่งเลย
ฮะใส่น้ำอีกวะ
เอาล้างสองน้ำแล้วอะ
แต่ล่างน้ำเดียวก็ได้หมูก่อนได้เฮาคันได้เฮาก็ยังสิล่างเอาอีก
มาตากตองล่างพัก เอาล่างกับล่างมาจากด้วยเนาะเนาะ
บ่
บ่นั่นได้
ล้างสะอาดแล้ว
เออ
บ่อันว่าเฮาอันว่าคั่นแล้วแล้วก็บ่ล้างก็ได้ได้ว่ามันจังนัวว่ะหมู่ว่ะ
อ้าว
หิว
ตัดหลายแบบ
หมู่ว่ามันจังนัวว่ะ
มันน้ำติดไหม
มันหลายคนหลายอันนั่นเนาะ
หลายคนหลายแบบเฮ้ยบริตัดบ่นี่ฮะหรือว่าเฮ็ด
หลายสูตรเด้
มันมาล่างน้ำเดียวคำนวณว่านั่นก็
เออสอบแล้วแล้ว
ก็ตัดครึ่งแล้ว
ล่างน้ำเดียวแล้ว
เนาะ
ตัดบ่
ขั้นเนี่ยบัดบัดเฮานี่ได้เนี่ยล่างอีก
บัดแล้วขาดแล้วจะไปตัดอีกว่า
อันนี้จังหวะนะ
เอาค่ะเฮานี่ได้เพิ่นก็เฮาเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นก็ค้ำอย่างเดียวแล้วบัดนี้
อันนี้จะไปตัดบ่
เอาไปเฮากับเอ่อผู้ล่างให้แล้วคั่นน่ะ
บ่ซั่นบ่
เอามามาบ้านนี่
เออ
เพิ่นจังว่าสิเพิ่นจังว่าสิมีผู้ค้ำอีกซะ
ผัดชีว่าเฮา ไผ
เอา
บ่
ผู้ล่างอันนั้นติ
สบายดีเด้ อ
ก็ผู้ล่างนั่นแหละคั่นน่ะ
ซั่นบ่
อย่าล่างได้เถอะ
เออ
โอ้ยก็ใครก็ขั้นพักกันมักบัวอยู่ได้เนาะขั้นผักกาดนี่นะ
โอ้แน่
ผู้น้อยผู้นุ่ม
เฮ้ยพักบัวบ่มี
ผู้น้อยผู้นุ่มวัยรุ่นมันแล้วขันเลย
บ่ได้บ่ได้ตัดบ่นี่
บ่ตัดมันเป็นหยัง
เนี่ยยังมันยาว
อ้ามันก็ยาวพอแล้วตุ
มันยาวแต่ว่ามันยาวเลย
เน็ตเอาเนาะ
ตัดให้น้องนี่
เน็ตเอาด้วยเนาะ
เออเด็กก็ตัดเดียวกันนะ
แล้วแต่ว่ายันว่าเฮากับเอามีดนะ
พี่สังตัดก็ตัดเด็ดก็เด็ด
ติเออ
โอ้ ย
โอ้มันก็ขาดครึ่งคือกัน
ขาดครึ่งอยู่นะ
เออ ว่าสิว่าซั่นแล้ว
อ่าๆเดี๋ยวล้างทั้งนี้ให้
เป็นหยังลากอีกบ่น้ำมึง
นี่เลย ล้างอีกตัวนี้เดี๋ยวก็ใส่พอได้เนาะ
ล่างตัวนี้ใส่ตัวนี้ก็พอ
มึงนี่มึงนี่ปานนั้นยังว่าล้าง
ตักมาใช้เนี่ย
มึกปานนั้นยังว่าน้ำเดียวนี่นะ
น้ำเดียวที่เลย ยังแม่นง่าย เอาตัวผิดไว้เป็นยังไงถึงคนลวกผักแล้ว
โอ้ยฉันจะตักเปิดโจมผักก็พักดิ
เดี๋ยวเลยเล็ดไปน้ำเนาะ
ตักมาถอกใช้ก่อน
ไม่ได้พักไว้ใช้ใส่เป็นงามแท้
มาจะพูดเนาะ
เออ
เอาก็ต้องแม่มาว่านี่ได้อย่างนี้มาว่านี่
เหลือแล้วจังงามอ่ะ
อยู่บ้านเอาบ่งามนะติ
มาใส่ดีไม่แบบนี้นะมาใส่ดีไม่
ไปบ่มีสายบ่มาลูกเลยแล้ว
โอ้ยมีเนี่ยแต่ก็ชายพุ่นเนาะ
มาบ่ฮอดบ่ฮอดอยู่บ่ฮอดอยู่
กำหัวเขาที่หามาใช้บ่ฉันนี่นะ
เดินสายไปจ้ะ
เอาสายหนึ่งใช่แล้วเป็นยังกิน
ฮะกรรมการหัวเขาหามาใช้บ่ฉันนี่
ว่ายันว่าเพิ่นเอาสายหยังว่าเออยันว่ากู้ไปสินะกู้ไปเรื่องวะงามกันเนาะเว้ยมีแต่ผักอันนี้ติผักบัวบ่มีผักหอมแล้วมีแต่ผัก
กู้ไปเลยดิ
เอ้าคุณลูกถอยเช้านี่โดน
กะหล่ำกะดิบ่
เพิ่นซื้อผักกะหล่ำมาหลังที่
ขนาดมันกับเอได้หนูยาซะกูพักการ
บอกกันใส่ผักบัวคักไรเนาะ พอ
แต่บัวมันหอมติ
งานที่กูอยากกิน
พอนางน้ำเพิ่นยังว่า
ที่อยากกินอันน่ะหนึ่งอันน่ะ
มันเป็นตะปลูกจักนี่ผักนี่เป็นหยังวะ
หนึ่งจำแจ้วได้กินนะวะ พักการงานที่ไหน
กินส้มผักยังบ่ได้กินและวะ
เอ๊ะผมก็
บ่ขั้นบ่
ขอบริการ
ฮะตัวบ่ขั้นใช่เลยมันตักมาใส่ดิมันสาดสายน้ำมาเนาะ
ต้นที่ก็ยากแหละเนาะ
เออซ้ำนั่นแหละ
ประมาณสองเครื่องสามเครื่อง
ล่างแล้วบอกกระซามตัวนั้นน่ะใส่
ให้ให้สายแล้วไปไป
โอ้เรายังไปเอา
มันโถให้
สายใหญ่แค่
โถไม่มีรถเป็นยังไง
ตกแล้วแล้ว
จะมามันไหล
เฮ้ยเป็นมาแล้วเพิ่นโทรมากลางเล่นเนาะ
เอ้าก็บ่อื่นพี่ได้ซื้อมาปลุกตูบอื่น
พอจะหอดมือกลางวะ ก็กลางก่อนก็สิเป็นหยังฮ้อนแดดเด้
โอ้ยหบหลายอยู่
เจ้าพ่อฮอนเด็ก
มื้ออื่นเป็นมื้ออื่นพุ่นแหล้วอันมื้ออัน
เออ
ปลุกตูบอื่นที่ไหน
เออเฮาก็บ่ได้ว่าว่าวันนั้นเฮาเฮาบ่ได้กลางตูบนะเฮากลางมาใช่ฮ้อนแดดวะ
บุกตุ
อากาศโฮมบ่
เออ
มันบ่มันได้บ่จะเฮยกลางขึ้นก่อนมือมันกะ
เอาสิเป็นหยังอะนะโอ้
เอ้า เนาะ
เสียงมากลางว่าเดี๋ยวนี้
บ่แล้วก็บอก
เออเพิ่นย้านว่าผิดกลางก่อนยันผิดบ่
กลางก่อนได้ว่าผิดวะโห
เดี๋ยวว่าเสียงมากลางว่าสิดอก
ย่อบ่ได้แล้วเฮาก็สิบูนำมันนั่นแหละ
อ่า
ผู้ชายบ่หลายเลย
บ่ซื้อดอกมีแต่ผู้หญิงเฮาคือเก่า
เอาเอาเฮ้ยจังน้อยก็แล้วเลย
อืม
เออ
มาแม่เห็นมาแม่เห็นเห็นมันเดี๋ยวไว้นะ
อืมเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจเนาะเฮ้ย
มือบ่ว่างแล้วว่ะ
มาเด็ดน้ำกัดแม่ดิ
เมื่อยนะแต่กำลังใจได้เดี๋ยวนี้นะ
กำลังใจกำลังใจ เอาเอาก้อนเอาก้อน
ยามใดก็มีแต่ได้แต่กำลังใจ
เอาซะสิ
เอาก้อนเอาก้อน เดี๋ยวบัดหน้าค่อย
มันบ่มีทางเข้าว่ะสิ
มีทางเข่าเนาะนี่สิแล้วแล้วอะพักเพิ่นน่ะมาแต่อันเชปูนบ่เฮ้ยนี่นะ
เออ
เอ
งามทำเจ้
อ งามแต่เฮ้ยนี่
ทางเขาขี้งัวหลายบ่น้องเอ้ยเนาะ
ฮะ
ทางเขางัวหลายบ่วะ
มันเป็นน้ำดินน้ำหยังดินผู้ดินหยังบ่เฮ้ยเนาะ
เอายันว่าดินงาม
อย่างนั้นบ่จัก
ดินดำยันว่าดินงามคือดินลงแน่
เนาะ
คุยก็บ่จัก
ดิน
ดินงาม
แหล้วเฮาก็บ่จักคือกัน
นั่นแหละ
เนาะ ที่เขาใส่ไปได้ติ
ยังก็เอาปุ๋ยเอาเนาะคุมือเนาะ
ธรรมศาสตร์บ่ได้กินได้ติ
เอากล้องกับบ่มีเนาะเฮ้ยลืมเอามาซักกันกะ
จักเบิ่งให้แน่กล้องน่ะเห็นอยู่บ่ตั้งไว้ให้ไปเด้อไปจัก
ลืมเบิ่ง เห็นอยู่
ไปปะเด้อไปจัก
บ่ฟังบ่ว่าน้ำมันที่
ลืมได้เมื่อเฮือนอยู่ว่าสิเอามาอยู่ลืม
ไปก็ว่าวาน
อืออันไหน
ไปก็ว่าวานนี่ว่ะ
ว่าได้ได
พอเสียมามื่นว่ะ
เอาลืมเลยเมื่อแล้วเมื่อแล้วลืมย่างมาเลยบ่แม่นย่างขี่รถเอาเด้อเออเพื่อสิออกมานี่ก็เดี๋ยวก็กลับเอานั่นเอานี่อยู่ลืมน่ะ
ขี่รถ ตอนนั้นยังบ่อยากล้างสองน้ำเนาะเว้ย
เคยเช็คอันออกเกลือชาบ่หรือว่าตากแดดเอาบ่นี่
จักแหล้ว
มันเหี่ยวเลยเด้สิยากเลย
สูตรอลาป้าผ้าใสเราคั่นมันเราเพิ่นยังบ่มาเราว่าเออย่างช่างสิคั่นเพิ่นน่ะ
เฮาล้างมัน
อยากยังขั้นสมพักไปขั้นก็ได้คือกัน
อืม เป็นไง
สูตรที่สี่
แต่เพิ่นน่าสิคันค่ะ
เพิ่นว่าสูตรเพิ่นแซ่บบ่สูตรเพิ่น
ไปแล้ว อ่า
เขาก็
แซ่บเพิ่นว่า
แซ่บบ่แซ่บแหล้วเนาะเฮ้ยเนาะ
ใส่เกลือไปนัวคือกันแบบไป
อ่านโอ้เราก็คั่น
แซ่บบ่แซ่บแหล้วกินอยู่บ่เช้านี่ก็ตัวเองคันว่าแซ่บเบิดแล้วตัวเองเฮ็ด
อืม
แซ่บแล้วเนาะ
เนาะเฮ้ย
ตัวเองเฮ็ดเองเนาะ
เอาก็แซ่บคือกันเลยเอาขั้นเอาแซ่บเอาหั่นนะ
อยากเอ้ย
ทางคนอื่นน่ะบ่จักติ
เออ
ยันว่าขาดโปรตีนเว้ยอันเขาว่าเอาตีนเหยียบนะเฮ้ย
อุ้ย
เอ้าอันก็ว่าว่าอัน โอ้ยไปเตะอันว่าว่าอัน
เจ้าคือขั้นชมพักแซ่บแท้ดิ
ป้าโอมได้เว่านะป้าโอมได้เว่าคักนะ <laughs> ไปเตะอันเจ้าผ่าแบบ
มื้อนี้กูขั้นบ่ได้บ่
ไปเตะบานเออไปเตะบานกูเจ็บตีนแล้ว แม่กูหายเลยบัดนี้ว่าเป็นหยังวะเอ้าเอาตีนอันเหยียบอันพักซอยแม่ว่ะ
สร้างว่าดอก
จักสิเป็นเรื่องตลกหรือว่าเว้าหยอกกันจังวะ
พอจังนาทีเนาะ
ก็เลยเว้าสืบต่อกันมาเลยจักสิเป็นเว้าหยอกหัวกันม่วนนี่ไปจักก็ว่านะเว้ยสิเอาตีนเหยียบ
แล้วก็เฮาสิใส่ตัวนี้เนาะ ตามนี้เนาะ อืม
เว้าซื้อแล้วเว้าหยอกกันม่วนกันนะ
อ่ะใช่
มีพะเราะจะตีน เฮ้ยเอาตีนเองได้ยินดีๆได้อเฮ้ยเอาตีนได้เขาเว้านะไผก็เว้านะเอาตีนดีๆ
เออน้ำหวดก้นหวดละบะ
เอาตีนดีๆอ่า
ว่าแล้วเฮ้ย
เองยินไผก็เว้าว่ะ
บริเวณปากต่อปาก
ยันเขาเฮ็ดขายเฮ็ดหลายเนาะเฮ้ยเนาะ
บริเวณปากต่อปากเลยเสร็จเลยบัดนี้เด้นี่
แม่นตัวจริงบ่
เอาไผก็เว้าตอนนั้นน่ะ
แม่นตัวจริงบาดนี่
บ่ยันแบบว่าเพิ่นเฮ็ดขายแต่มันหลายบ่จักเขาก็คันเอาใส่มือบัดบ่ทันได้บ่เนาะ
มันเมื่อยติ
แห้งบ่ถึงติ
แต่เฮาคันเล็กน้อยก็ยังเมื่อยเนาะ
เขาว่าเออตีนก็บ่แม่นเสี้ยนล็อกเลยเขาเอามีสมซกอันน่ะถุงยางซบมันเด้เฮ้ยถุงยางเขาซบเด้
ก็ก็แม่นอยู่ดอก
แต่ว่าเอาตีนเหยียบหักแต่ว่ามีถุงยางซบเขาว่าฮะ
แม่น้องนิวไปตลาดบ่เฮ้ย
ไม่ช่วยเหยียบรถเนาะ
ไปตลาด
ไปแต่เช้าพุ่นบ่
บ่นะหาก็ไปว่า
มาแล้ว
ท่านไม่หอดฉันจ้ะ
บ่ทันฮอดดอก
มาทันนี่บ่มาทันนี่บ่
ท่าน
เออ
ไปมาเพิ่นท่าน
มาก็ไปใส่เนาะ
เฮ้ยเขาแม่น้องเตอร์ยังไม่มา
ยังอยู่เพิ่นยังไปส่งลูกเพิ่น
ส่งส่งลูกเพิ่นอยู่
เพิ่นไปตลาดน้ำเขาเลยจ้ะ
บ่เห็นเลยว่ามาเพิ่นนะไปกระบาบแล้วฮะ
บ่เห็น บ่เห็น
บ่เห็นเลย
บ่เห็นเลยนะไป
ตาเราจนบวมเตอเอ้ยว่ะ
จังว่าคือแต่ป้าถามยังให้ป้าวะ
อันนะ
ป้าว่าว่าเป็นหยังไงคือให้ก็คือแท้เด็กกับป้ากับหัวเพิ่นหัวเพิ่นตาตูบมันเด้
เออ
อุ้ยเพิ่นว่าเจ้าว่ามันเป็นเรื่องตลกบ่มาเฮียนะ เพราะแม่นะป้าหัวโตมาเฮียว่าป้าหัวโตนตาให้ตาตูบตาโปว่ะ
ก็อันดีได้เว้ย ขนาดอันการพิการนี่กันจนให้กันก็พัวอะแล้วก็มาเฮียกับไปเห็นเพื่อนตัวได้ปีปีนั่นกะ
อ่ะ
มันมันคือกันบอกคือนั่นได้เนาะเฮือนมันคือกันนะมันลงกันบ่เนาะเฮือนเข้มวัดคือกันเด้
ไปทุกที่เด้อเมื่อนั้นก็ไปอันแม่นบ่มาทีมกันเห็นมาอยู่มัน
ไปทุกที่ นั่นแล้วนั่นแล้ว
อ่าๆ
ยังว่า
เห็นในเตอร์ว่าป้าคือมาเจ้าตะกี้ช้ำหน่ะพุ่น
รักษายากซ้ำยังว่ากำลังแรงน้ำข้นเดี๋ยวนี้นะ
มาค่อยคือกันนะ
เนาะเฮ้ยนี่ค่ะแล้วบ่มีคนอยู่ซะ
เมื่อนั้นข่อยหา ก็ว่าไปใช้มานี่วะตายมาเฮียตัวหนึงว่ะบอกมันนินว่าแม่แม่เจ้าหายยังวะหามามาตัวน้อยก็มูนะพันเออเฮ้ยยุ่งอุ้มเมื่อไหร่มันโอ้โหกระบะกูบอกกูห้องงานจน
เขาบอกนะสิ
พอบอกกูแน่ว่าอ้าวเจ้าบริยูนว่ะ
ลมแล้วบัดนี้เอ้ย
มาลองได้
เช้านี่บ่ได้ลมเนาะคือว่าบ่ได้คือว่าเจ้าสิฮ้อนนะว่าจะ
อ่าอ่ะไปไปเล็บพักซอยหมูก่อนบัดนี้
อื้อป่านนี้จะสิมาได้ได้ไหม
เอาเนมเบิ่งก็ได้ว่ามันใกล้สิเบิดเดี๋ยวมาเล็ดกันบัดใกล้สิเบิดเดี๋ยวมาใกล้แล้วใกล้สิเบิดแล้วก็เลยมาเล็ด
ใกล้แล้ววะ
แต่มันหลายก็บ่มาแล้วเนาะ
ซอยกันบัดนี้เด้อ
ได้สิเบิดเดี๋ยวจังมา
เอาแล้ว
เอาเอาเอาตอนท้ายวะ
อ่ะโจะก่อนค่ะโจะก่อนโจะไว้สักก่อน
ว่า
ลงเลย
ว่าว่าเฮ็ดว่าเฮ็ดน้ำกันติ
โจะไว้ก่อนอ้าวข้าวป่าได้ขนาดเขาสิบไปพุ่นได้เฮ้ย
เด้เฮ็ดมา
อืมจ้าตะกุบกะ
เอาล่ะล่างนะ
กุบกะใส่มาแต่เฮ็ดทางแล้วผัดมาถิ่มมาอยู่เฮือนน่ะได้
ตามสุดท้าย
จุดสิชุกเลยแดดกันดิ
พอดีสุกเลยเฮากะ
เนาะบัดแดดก็คือสีนั่นน่ะดีนะ
เฮาคอยเอาเอาเอาเต็มไปยังว่าแม่วีว่า เอาเกกลางเลยบ่
ยันบ่แม่นมื้อมันบ่
แล้วเหม็นเหมือน มีมือมีวันสักแน่บ่
เนาะ
อย่าว่ามือปุกตุก
น้องเอ้ย
บ่มือปุกตุกว่าก็
เอาจ้ะพักกันนั่นฮ้อนแดดนี่แหละ
ยัน มันแดดอยู่นี่เด้อติ
ยันว่าเห็นเต็นขึ้นเลยยันคนคิดว่ามืออื่นได้หาได้หลายกลางเดียวไปเห็นเต็นแล้วอยู่ว่ะ
ว้าแต่
ก็บ่ว่าสิก็ไปแพ้ก็บ่ได้เว้าว่านั่นเนาะ
แต่ที่คำมาเชียนั่นติ เดี๋ยวกางเกงน้ำไหลมาด้วยติวะ
อ่า แต่ว่าสิแหละเรายังหูน่ะ
โอ้ยกันมา
เต็นอยู่ใส่แล้วก็มาหันรถน่ะ เรายังมา
เห็นมาแต่เช้าพุ
เต็นมาแล้วก็ตามเต็นมารถ
เอามาใช่ปะจอย
ยัง
ปะจอย
ถ้าพวกวัวถอยเข้านี่แล้วเจ็บเอวถอยทงเดียว
ยังสิใช่นี่บ่
เออ
โตะโตะ
น่ะ
เด้
ฮะ
ท่านได้โถกแต่ท่านได้โถกนั่น
คือว่าบอกให้ข่อยโถกพวกวัวนี่ลงนี่นะ
เลยเอาได้เด้อ
หนักให้เลยเด้อ
น้ำเดียวก็ได้นะไปเอาเอาขึ้นมา
เอ้าบ่เด็ดนี่จับมือ
อะไรเนี่ยยาย
เปิดเฮ็ดอยู่มันหันบ่เบิด
ใบมันก็บ่นั่นได้ล่ะ
ส่วนเฮาน่ะมันไม่ได้นั่นเป็นไรเรื่องของตัว
บ่ได้ช่วยขอสอนเรื่องว่าให้เราว่าบ่ให้อันเด็ดพูดแล้วว่าหาถอยแต่ตัวใบมันนั่นเลยแต่มันว่าเด็ดเอามันก้อยเรื่องนั้นนะเฮาเด็ดเอาได้อยู่
มันบ่มีบอลมัดนะบัด
อ่าเอาเกลือมาเศร้าบัด
จะไปเล็ดออกแล้วเฮาสิมัดจุกตัวใดบัด
เอ้าก็บ่ได้จุกแล้วใช้แยงแล้วแล้ว
บ่แล้วมีแต่จุกได้คือเฮาน่ะ
ตัวไอ้แม่เอาไปเรียนไป
แห้งนะบ่ลมพัดไปเบิดแล้วใบตองกันเนาะ
แม่แม่เกลือมาแน่
เอ้ยบ่ได้นั่นบ่นะบ่ได้ตัดบ่
ครับ
เฮ็ดเอาเหล้าอันนั้นแหละ
เออ
เอาเฮ็ดใส่แล้วใส่ลูก
โอ้แตกเลยค่ะว่า
หากระตากที่นี่เนาะใบตองก็ได้
โอ้ยยายเอ
ได้จังเก็บได้จังเก็บ
้ยหาแต่ที่นี้
เฮ้ยเฮ็ดได้ท่อนหนึ่งบ่ครึ่งหนึ่งบ่
มันหักลมพัดมันมันหักลมพัดไปเบิดอ่ะ
ลมพัดมันน่ะเนาะฟิวไปเบิดเลยขันสุบใบยอคนมาปลูกตูบอื่นใครจะกินสุบพักก็มา
มื้ออื่นเด้อติ
ถ้าไผถ้าไผอยากกินลาบมื้ออื่นมื้อฮื้อจะมา
เฮ้ย
คันใครจะกินลาบฮื้อจังมา
บ่คอยว่าคัดชมว่าย่อคนนั้นมอหมู่บุญแน่เชื่อสินะบ่พอได้สวะ
เออจังมาอย่างนั้นอันใดน้ำเลยเดี๋ยว
บ่
ใช่มาซากบริซากเกลือบ่
เอาอัน
ไปไปจมไปห่มก่อนไป
เอา
ไปห่มบ่
เอาสมพักกับลาบสิ้นขอยยันว่า
แบ่งเอาใส่ถุงนี่นำบ่
สมพักได้สิเบิดใบก่อนนะ
ฮะแบ่งใส่ถุงนี่นำบ่
แบ่งใส่นั่น
แบ่งเอา มันหลายอ้าสองสามได้อยู่ทางหนึ่งเนาะ
ทำสิกินติ
อืมทำสิกิน
ไปไปเอามาโฮมพี่
เอาไปลุงกระเต้
ใบตองก็ยังบ่ทันแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะหากระตากเมื่อกี้นี่เนาะเพิ่นเอามาก็เปียกๆสิแม่นว่าเพิ่นเอาแล้วก็เพิ่นล้างบ่นี่ได้เนาะ
ฮ้อนน้ำมันว่าเดดดีดอน
เขามาโฮมคือเย็นดิเฮ้ยจนหนาวได้บ่
เอาเอาเตียงเอาเตียงนี่เลยเนาะเฮ้ยเนาะ
หึ
เอาเตียงนี่เลยบ่
เกียงนี่ได้บ่
เอาเอาชุดๆไปใส่ไป
เอาเอาเก็บตอกไปเนาะ
เก็บตรงไป
มันหมั่งนะบ่เฮ้ย
เออมั่งเก็บไปน้ำแม่เออ
บ่มั่งก็ใส่กันไปเนาะเป็นกันก็ได้อยู่เฮ้ย
อะซาวเกลือไว้ซาวเกลือไว้แล้วก็จังตากแดดไว้นี่
ที่ก็ได้อยู่
หน่อยจะมาคั่น
ห่อนมันก็นั่นอยู่ดอกได้ฮะก็จะพลิกอีก
กูบอกได้ผู้ใดเช้าเกลือพัน
เด้ยกันแน่มันเด้อ <laughs> ป่านนี้ยังหัวจักอยู่บ่นะ
เอาหูเมื่อดิ
หากหูเมื่อ <laughs> โอ้ยเนาะเพิ่นว่าเพิ่นได้สิคัน
เอาไว้ที่ขั้นสมพักเด้อบัดเด้อ
อ่าแล้วทำไม่คัน
ทำได้ขั้นชาวเกลือไว้ชาวเกลือไว้ซื้อจังหน่อยจังขั้น
เอาวิธีขั้นสม
ใช้เอาขึ้นมานะแม่ตัวน่ะชามน่ะ
ฮะ
ชามน่ะเอาขึ้นเทิงมานะแม่เสียเอาไว้ตากแดดนะเฮ้ย
นี่วะ
เอาตากแดดมันห่มได้อยู่นี่นะมันบริมาดได้เนาะ
ข้าวเกลือไว้ก่อนบ่เลย
ชาวเกลือไว้ก่อนนะบอกนะ
มาเช้าเลยครับ
เหมือนนะ
บ่แม่นแล้วนะข่อยห้อยเด้อเด้
จากก็เป็นพี่สาวติ
เออเช้าชื่อบ่ทันได้คันอืม
เป็นยันบ่แซ่บเด้
บ่แม่นบ่ได้ว่าให้เจ้าคันก็อยากกินกินมือปักไทยปักเซวะ
ซาวเกลือซื้อ เอาเว้ย
เฮ้ยบ่เคยเราน่ะ
แต่ปากเซ
ปักเซบ่
อยู่อยู่อันตัวปักเซ่ได้บ่
อยู่ไส
บ่ลงเมื่อไต่ค่ะ เมืองโค้ง
อืม
เมืองโขงเอ้ยจุ
เมืองโค้งสีหนาเข้าพุ่นได้
สมพักเมืองโขงให้แซ่บเขาว่า
โอ้ โหยเนาะเฮ็ดมันยังมันแปลกๆได้นะ
แซ่บอยู่แต่บ่
มาอีกไหมน้ำ
เห็นอันว่าอันญาตินั่นเด้เอื้อยอ้ายเมียอ้ายอะนะเราก็อยู่เมืองโคกินางได้มาเลยเฮ็ด
บ่เคยขันได้
เออ
เฮ็ดแบบคือเฮาได้หักแต่แบบแปลกๆเนาะบ่ได้คือกันเฮ้ย
แปลกได้ อันแล้วจังอยากให้เราคั่นนะ
เนาะเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนี่ก็บ่คือบ่บ่คือเนาะเบิ่งทรง
บ่คือบ่คือ
อืมเบิ่งฟังทรงก็บ่คือดอกเพราะว่าบุญบ้านเฮานี่เริ่มได้มื้อนี้อะ
บ่คือได้ห่อข้าวต้มมันเพิ่นก็ห่อหมูเดียวกับหมูบุญเลยแหละ
มื้อบุญน่ะมื้อฮอมื้อบุญเลย
คันอยู่นี่อยู่พี่หันมืออื่นห่อเนาะมือมือฮื้อบุญ
อะเราสิต้มทันบ่จ้ะบัดนี้
เออแม่น เอาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหลายปานนั้น
แต่ขั้นไหนเบิดมือ
เนาะเฮ้ย
เพิ่นเฮ็ดหลายบ่
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหลายปาน
บ่ได้เฮ็ดได้
บ่รู้แหละบัดนี้
นี้แต่ว่า
พอเนาะ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดได้ได้
อืม
พอทราบ
เฮ็ดพอแต่ซ้ำว่าเฮาใส่บาตรอะแค่นั้นแหละ
อืม
อ๋ออันนี้เนาะเนาะ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานใหญ่นะ
หาหม้อหกหม้อบางเทื่อก็เป็นสิบหม้อ
บ้านเฮาบ่ช่างผู้หม้อใหญ่ๆนั่นนี่ผู้แหละ
หกหมอ
หาหกหม้อ
หกหม้อบางเทื่อก็เจ็ดแปดเพิ่นเฮ้ยเนาะ
ต้มมาแต่จนหกโมงแลงบางเทื่อ
แต่ทั้งพุ่นนี่เพิ่นเฮ็ดบ่ได้เปลืองไดเพิ่นว่า
จำนี่เนาะ เริ่ม
แม่นนะ
เริ่ม
เนาะ
เจ้าคนนี้อีก
มาแต่ซ้ำนี่ประมาณแปด
ขาหมู
ฮะ
เก้าโมง
มื้อนี้เฮ็ดบุญนะขาหมูเอ้ย
ขาหมู
ฮะ
เนาะเฮ็ดบุญนะขาหมู
บางเทื่อก็
แล้วเดินพวก
แล้วว่ะ
เอาเป็น
ตู้ขาหมูนะ
เออเฮาน่ะแม่นปุกตุ๊บขาหมู
อาศีลตลาดแต่ก็เด้เขาบ่ได้เฮ็ดงานใหญ่เด้
อ่า
แม่นเรา
เขาบอกคนแบบเด็กน้อยซื่อๆ
เป็นตัวงัวตัวควายนี่บ่มีบ่
คันผู้เฮ็ดงานใหญ่ก็มี
เออพอแล้วสัตว์มาเช้าตัวนี้มา
ยันว่าผู้แบบว่าผู้อยากเฮ็ดยิ่งใหญ่แน่นะเนาะเอ้ยเนาะ
อ๋อออกแหลดบ่ ดึงออกแหลดแน่เฮ้ย
ถ้าว่าธรรมดาบ้านเฮานี่ก็เฮ็ดขาหมูมันยังก็แล้วไปเนาะ
โอ้ยเด้เนาะพอมาแต่ปากเซน
อ่ะ เว้าไป ปากเซ่ใช่คน
โอ้ยเชโปน
คนนี่มาจากปากเซ่
ว่ามันแล้วปากโอ้ยว่าเรื่องเซ
ปากเซ่บ่ได้มีไอ้แถวนี่นะ
ว่าเรื่องปากเซแล้วก็
เออ
เออเมืองโขงที่
ไปน้ำปาก
คนนี่มาจากเมืองทางปากเซสนอโอ้ยเนาะ
น่ะ เออเมื่อทางอย่า
น้องเอ้ย
เออเมื่อทาง
ชื่อ
ว่าเรื่องปากเซแล้ว
ซื้อ
เออเมื่อทาง
ก็ไปปากเซน้ำเนาะ
ๆเลยปากเซเมื่อไต
เมื่อทางนั่นทางปากเซ
ปากเซ
แล้วอีนางขี่รถอันโดยสารมาบ่
เด้
คิดบ่คิด
โดยสารมา
เอารถใหญ่ได้สะ
บ่ได้มาพอบ่ได้มานับ
เอา
ประตูเราขับรถแล้วขับก็ปาดเด้ปาดภายหลัง
โอ
อื้ม
ขับรถไกลบ่ไล่
แม่นแม่น
เจ็บ
เราซิดยังขับยังบ่เก่ง
อาว่าซิดมันเข้าบ่ได้บ่
เพิ่นหันยังขับบ่เก่งเพิ่นน่ะ
เออเป็นได้เนาะเฮายังก็ยังชินทางเนาะ
ก็สอนไปน้อยก็หาเงินจนได้รถได้ล่างเนาะ
สะออน
อ่าเพิ่นก็ไปจักปีเนาะ
ก็บ่มีอันนี้เนาะ
ปีสิได้เกิดน้ำหลังเขา
อ่าเบิ่งแน่หมอนี่สร้างว่าแท้นี่
น้ำลังก็ส่งคนนี่
เกิดน้ำดังกะสิบ่ให้ได้หยังวะซะ
น้ำลังกับเพิ่นไปก่อนเฮานี่สี่ห้าปีมันก็ได้
เนาะ
เอาว่าแต่ว่าเราไปแต่เฮิง
แล้วเนาะ
เมียบาซิดพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่มันเฮิงสิได้เดจะเกิดน้ำหลังเขาเห็นอยู่เราไปนะ
น้องบาจันน้องไผ่
ไปหลายเทื่อ ไปเทื่อหนึงก็ได้อยู่หมองปีหนึงปีไปก็มา
อ่าอืมเป็น
อ่า
ไปแล้วน่ะได้ได้ไปค่ะ
ถามมึงเจ้าน่ะไปจักเทื่อแล้วบ่ใช่
นี่จังไรเมื่อนี่ก็ไปอีกได้นี่
เนาะ
แต่
ฮะ
ทำอยู่เนาะ
สิไปอีกเลย
แล้วงานก็สิไป
ไปอีกได้นี่
สิมาเอารถอย่าง
อีกแล้วเนาะ
งานนี่
เด้บาด
ป่านนั้นว่าบ่ให้เพิ่นมีเด้อเฮ้ย
เจ้าไปยันยันย่าน
เดี๋ยวงานนี่ก็ไปอีก
เฮ้ยเอาเอาตัวนั้นใช่ไหมใช่อีกบ่
ยันย่านฮอดตำรวจ
อยู่บ้านเฮาก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะเฮ็ดเรื่องเฮ็ดมันกะ
ฮะเออใส่ก็ใส่อ่ามันเต็ม เอา
พอบ่
บ่เก่งเลยอยู่บ่รอด
พอแล้วทำไม
ลูกบ่ได้มานำบ่
มามื้อนี้
อืมมามื้อนี้
มากับแม่ตู่เพิ่น
อันนี้คือหลายใช่สิตัวนี้
เอาซาใส่ตอนนั้นอีก
สร้างใส่ตัวนี้แล้วใส่ลงมา
มามื้อนี้
มามื้อนี้กับแม่ตู่เพิ่นสองคนนั่นแหละ
แต่บ่ชิดกับเมียเพิ่นนี่สิมาหลายมื้อแล้วเนาะหลายคือเห็นมาตั้งสามสี่มื้อเลย
มาหลายคืนแล้วเด้
แต่สิกลับเมื่อมันนี่สิลงกรุงเทพบ่
ลงกรุงเทพอีก
งานเก่า
บ่หาบนไม้บัดนี้มันกาออกเลยเด้
เออออกตะกี้พูด
ออกวางมานี่แหล้ววางพอตูเสียนี่แหล้ว
อืม
มาแล้วก็ออกเลย
มาล่างบ่
แล้วก็มามื้อนั้นเด้เนาะมื้อปรุงบ่บ่แม่น
มือ
มื้ออัน
มาหอดพอดี
แม่นแล้วเนาะแม่นมื้อปรุงเนาะ
แม่นแหละแม่นแหละแม่นแหละ
มื้อปรุงประตูพอดี
มือโป่งมาเลย
มื้อปรุงพอแขกพอดี
วันที่ก็สองนะมาหอดนะ
อืม
พอดีมือคงนั่นแหละ
เช้าแล้วก็ย้ายออกแดดพุ่นเลยมันห่มเนาะมันห่มมันสิบ่อันนั้นผู้เคียงแล้วก็ว่าเตรียมไว้หลายแฮะสับสีบ่บ่ญาติกันดอก
บ่ได้เศร้าเลยติเฮ้ย
อือ
นี่ก็บ่ได้เศร้าแล้วเนาะ
อ้าว เออบ่ได้เช้า <laughs> ผู้ใดมันอันน่ะ มันห่มได้เด้ห่มกบเกลือนี่เราต้องสูดไปพุ่นอีกนะ
เพราะว่าเพนว่าลายก็จะกดเกลือไปได้เพิ่นยังสิล่างอยู่เนาะ
เออ มันจึงโยกไป แล้วก็เฮาก็คั่นแล้วก็ล้างออกว่าถ้ามันยังได้มีตุ้ยได้บ่ยัง
ตัวนั้นเดี๋ยวบ่ได้
เว้าติเฮ้ย
จัก
บ่ว่าถ้าผู้มาคั่นเนาะก็ให้เสไปมื้อแล้วเผื่อเขาสิมา
ได้สิมาบ่วันนี้นะ
บ่มาก็คั่นแล้วเด้
เนาะให้ขั้นก็ขั้นแล้ว
แต่คั่นก็คือกันนะ
ให้ไทยอันอันเมืองคงนี่ลองเบิ่งลองสีมือ
เลยเฮ้ยคันเลย เมืองคงที่นั่ง
ใครเมืองโค้งให้บ่เคยขันสมพัก
แบบเอาสูตรไปสูตรมันแล้วนะเนาะสูตรน้ำบ้านนั่นแหละ
เฮ้ยมึงคงที่นั่งกันไปทางไหนทางสารวันบ่ทางคืนไปนะ
บอบอบอ
เว้าปักเซ
ขึ้น
แนวละอัน
ขึ้นขึ้นขึ้นแข่งยัง
แถวไหนไทย
อันคงที่นาคนี่แล้ว
จำปาสักคือกันแล้ว
จะปาซัก
แข่งจำปาสักเมืองโค้ง
กันเคยไป เทื่อนึง
เมืองคง
ทางเมืองโคงคือกันกับเมือง
อันสารวันก
ไกล
อุทุมพรเฮา
ะ
ด้วยเนาะ
ชื่อใด
อืม
แข้งอิหยังก่อสารวันมัน
สารวัตรกับเพลง
สารวันกับจำปาสักคือกันนะว่า
คนละเส้นทางเด้ บอคนละ
บ่แม่น
แขวง
แข้งได
ว่าคนละเพลงบ่
แขวงอัตตปือ
แข้งอัตตปือ
สารวัตรนะจักเด้มันสิจักทางนั้นไปฮอดพุ่นได้แล้วเลยสมออยู่
อัตตปือเซกองก็ประมาณนี้แหละเพราะว่าเขาก็บ่ได้ไปมันคนละเส้นทางกันมันไกล
ค่ะเห็นในอันนั้นซื่อๆ
พอชื่อดอกติ
โอ้ยมันจะได้ไปเชื่อ
จังแม่นบ่แม่นจังไหนมีคนท่วงแฮงเนาะ
ว่าอยู่ไปทางนี้ก็ลงหอดแต่อันไปอะไรแต่ซิโน่พูดไปทางนี้ก็
เออ
รักสามสิบห้า
ไปหอดแต่รักสามที่ห้า
รักษาสิหามันไกลชุดติเฮ้ย
ไก่สุด
มาอันทางนี้ปัจจุบันติ
เฮ้ย
ไก่สุดเป็นสวรรค์
เฮ้ย บ่เพิ่นรักสามสิบห้ากะ ปีหนึ่งจะบ่ไปบ่ถือหนึ่งบ่ได้ไปมันจัก
โหมันบ่ได้มีเวียกมีงานหยังก็บ่ได้ไปได้เนาะก็เห็นว่าก็ได้
ปีนี้ยังไม่ไปสักเทื่อปีนี้เออไปแล้วเท่านึงเนาะไปแล้วเท่านึง
อ่าซั่นแหล้ว ไปหยัง
ทัดโทน
อ่านั่นแหล้ว
เท่านึงหน้าปีนี้ไปทางนี้
อ่าโอเควันนี้ช้าไว้อันชุกไปแดดพุ่นเฮ้ย
อืมพอ
อืมชุกไปแดดพุ่นบัดนี้ให้มันนั้นตากแดดสักหน่อยจัง
คัน
ให้เพิ่นคั้นบ่ได้แม่นว่าเฮาสิคั้นได้
เออเขาก็ได้
พุ่นน่ะมือเซียนเพิ่นพุ่นน่ะ
เอาเฮ็ดให้เด้อเด้
มือเซียนเพิ่น
เออ
เนาะให้ต้มต้วมต้วมอยู่นี่
ล่างว่าตัวล่างคือว่าล่างให้ผมไปเฮ้ยนี่คนเด็ดได้เนาะ
เนาะ
ว่าพี่นะตุ
เป็นได้เลยบ่
ฮะ
เจ้าบ่ได้จักความบ่
แล้วจะดึงสายมาเอามาพี่รถ
โอ้ยแล้วก็เอาทรายมาพี่เราไปทั้ง
แล้วจะดึงสายมา
เออให้หนามาน่ะมันไม่มาว่าเชน้ำเองนี่เฮ้ยมาล่างอยู่โฮมพี่มามามา
น้ำไม่อยู่นี่
อุ้ยคนเด็ดได้ผู้
น้อยทำทำเบิดทำเบิด
ผู้มาทางนี้พี่น้องเอ้ยกาเกียมบาดนี่ล่างล่างมันอยู่โฮมอยู่เฮาบ่ได้ใช้สไลด์บ่เฮ้ย
บ่ใส่กระยาข้างล่างนี่สิ
เนาะมันมันบ่ได้อันนั้นหรอกเนาะเอาเอาใส่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ล่ามเท่านึงได้ละว่านนี่นะบ่
ล่างแล้วแต่เฮาเก็บขึ้นลงมาซื้อ
ล้างถ้วยล้างบวงก่อนเนาะอ่าหลังจากที่
เก็บล่างขี้พุ่นซื้อนะ
ล้างผักล้างหญ้าเรียบร้อยมีแต่ล้าง
นี่แต่นี่เอาตะกร้าออกมาใส่ใส่รุ่น
ถ้วยล้างบวงมันก็เกียมไว้พี่น้องเอ้ยเนาะมื้ออื่นก็เริ่มเลยเนาะ
เห็นว่าบ่อนั่นก็เอาอันถูก็ได้กันแน่หน่อยเนาะบ่ใส่ได้ก็
เอาไปเอามาได้ไหมใช่
ไม่ใช่เฮินทูนะ
แค่อันถูนะ
จักเดียวเว้ย
เอาใส่ที่ไปเอาให้มะ
ไปเอาไปเฮ้ย
ไปไปไปหาไปหามาเดี๋ยวก็เกียมล้างถ้วยล้างบวงบัดนี้พี่น้องเอ้ยหลายซ้ำละ
เออก็หาเองค่ะอ้วนเลย
อ่าสามเข่งสี่เข่ง แค่ว่าบ่มีหยังสิถามเองดอกติ
เออมาทำเองหรอก
เอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ก็จบคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพบพ้อกันอีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะลมได้เฮ้ยบัดนี้เฮ้ยขามชุกหรือว่าบ่ขามนี่
อ้าจะจอยไปทางไหนเฮ้ยน่ะ
แล้วหนีงานเด้
โอ้ยปคนไม่มุดไปเชยบ่ไผพุ่นน่ะ
หนีงานป้าเดี๋ยวได้มีแต่สามสี่คนเนี่ยบัดนี้เอาเอาล่างล่างเดี๋ยวล่างก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีกันเบิดทุกคนทุกคนเด้อเนาะไปแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วห้อยต้นบ่เออแล้วให้ต้นอยู่ให้ยาแล้วดอกมาแต่หายแล้วติ
เราเมียนต้น ไผไผเราอะ
มาแต่หายแล้ว
เราไม่ได้ยินได้แล้วไงไผไผเราอะ.